สุดกร่าง วินจักรยานยนต์ขับขึ้นฟุตบาท บีบแตรไล่คนเดินเท้า ก่อนลงมาจิกหัวตบหน้า มีรายงานความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียล โดยชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้โพสต์คลิปความยาวประมาณ 2 นาที 32 วินาที ลงในเพจของทางชมรม เป็นเรื่องราวของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ทำร้ายร่างกายคนเดินฟุตบาท พร้อมระบุข้อความว่า วินลาดพร้าว 87 ทำผิดกฎหมาย ขี่รถบนฟุตบาท น้องเสื้อเหลืองเดินไม่ได้ยินเสียงบีบแตรไล่ เลยลงมาตบตามคลิป นักเลงจัง เดี๋ยวจะไปหาถึงวิน ทำให้ผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยเหตุการณ์ในคลิปจะเห็นว่าชายสวมใส่เสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้าง ได้ยืนด่าทอชายใส่เสื้อเหลืองด้วยเสียงดัง และหยาบคาย อีกทั้งยังบีบหน้า ตบหน้า และจิกผมชายเสื้อเหลืองอีกด้วย ล่าสุด ผู้กำกับสน.โชคชัย เปิดเผยถึงกรณีดังกล่าวว่า ได้รับการประสานข้อมูลจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ทั้งคลิปและข้อมูลของผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง ซึ่งภาพเหตุการณ์จากในคลิปค่อนข้างชัดเจน ขณะนี้ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ลงพื้นที่เพื่อไปติดตามตัวแล้ว ส่วนผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายร่างกาย ขณะนี้ยังไม่มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนแต่อย่างใด
ไปบอกพี่เขาว่าพอแล้ว อะไรนะ โรงแรมกูทำต้องรีวมาเลย เออตามเขาอีก